OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกงเติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโค้ชนะครับต่างๆที่เป็นแพ็คซื้อทองนะครับว่าตัวไหนนะครับคุ้มที่สุด ถูกที่สุดและดีที่สุดนะครับ ก็ ใน patch ปัจจุบันนี้นะครับผมแผนสวนกลับเคาน์เตอร์นะครับพวก long ball counter quick counter พวก long ball อะไรพวกนี้กำลังมานะครับซึ่งเป็นยุคที่บอลสวนกลับบอลยก meta มากๆนะครับซึ่งผมจะแนะนำโค้ชที่ ถูกและดีใช้ได้ยาวๆนะครับตอนนี้นะครับก็มีโค้ชที่ค่าพลัง 89 กำลังเริ่มมาใหม่นะครับซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าใครที่ ไม่ได้ยึดติดกับพลัง 89 80 90 อะไรพวกนี้ก็ ใจเย็นก่อนนะครับเน้นไปที่ booster ก่อนนะว่าบางที booster กับสไตล์ที่เขาให้มาอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะไม่ตรงกับที่เราเล่นก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้นะผมจะแนะนำทุกตัวเลยนะครับใน8ตัวนี้นะครับว่าตัวไหนดีสุดแล้วก็คุ้มสุดนะครับสำหรับ การซื้อโค้ชครั้งเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ตัวเก่าๆก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ มันมีออกไปหลายตัวแล้วพวกชาบี้พวกอะไรพวกนี้ก็เริ่มออกไปหมดแล้วนะครับซึ่งตัวที่ meta ที่สุดในตอนนี้สำหรับผมนะครับผมยกให้เป็น อินซากิของอินเตอร์มิลานนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของสไตล์ long ball counter นะครับ long ball counter มันดียังไงนะครับเกมรับแน่นนะครับเกมรับจะยืนต่ำนะครับผมแล้วเกมรุกก็จะเป็นแนวสวนกลับแทงช่องนะแบบสวนไวอะไรอย่างนี้นะครับก็เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายแล้วก็เหมาะกับ patch ปัจจุบันนะครับก็แนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบโค้ชที่เล่นง่ายๆเกมรับแน่นๆก็ตัวนี้เลยนะครับ อินซากินะของอินเตอร์มิลานนะครับซื้อแพ็คนี้150ทองนะครับได้นักเตะด้วยนักเตะที่เราไม่มีก็บางตัวก็ดีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนดีบ้างสำหรับนักเตะในแพ็คนี้นะครับส่วนบางตัวที่ เราไม่ใช้ครับย่อยเอาไปทำเป็น booster สำหรับไอคอนได้นะครับสำหรับ epic ได้เนาะก็มาดู booster นะครับ booster ของอินซากินะครับเป็น speed แล้วก็ finishing นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันจะเป็นสายสำหรับกองหน้านะครับมีความเร็วแล้วก็ยิงคมเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับ booster แล้วก็สไตล์ตัวนี้นะครับสำหรับผมมองว่าตัวนี้ อยู่ในโหมดคุ้มมากนะครับอยู่ในโหมดคุ้มมากเลย1ตัวนะครับสำหรับนักเตะที่ดีสำหรับแพ็คนี้นะใครที่ไม่มีกองหน้าเก่งๆมีเตาคมมากนะครับดีนะครับตัวนี้ใช้ได้กี่เท้าดูก่อน ใช้ได้เท้าขวาเป็นหลักนะครับเข้าซ้ายไม่ค่อยถนัดกองหลังนะบัสโตนี่นะครับตัวนี้ก็ดีนะครับแต่มีตัวแจกที่เป็นร่างตัวไฟก็ดีกว่านะครับกองกลางก็ดีนะครับ เบเลล่านะครับก็เก่งเลยนะครับตัวนี้เป็นกลาง box to box มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดใช่ box to box นะครับขึ้นลงไม่มีหมดนะครับใครที่ไม่มีกลางดีๆสำหรับสายฟรีก็เก็บเงินเก็บทองซื้อแพ็คนี้ก็ไม่แย่นะครับไม่แย่ เดอะไฟนะครับเดอะไฟก็พอใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ เคยเป็นแบ็คเกมรับตัวบัคมาก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็มาเล่นเซนเตอร์ก็ใช้ได้นะครับแล้วมี speed ด้วยนะครับแต่ว่าสไตล์มันเป็นอะไรเนี่ย extra performance นะครับ extra performance ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าสไตล์นี้เขาเล่นยังไงนะครับสำหรับผมก็ ผมว่ามันก็ไม่น่าต่างจากสไตล์อื่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดุมฟรีนะครับดุมฟรีตัวนี้ก็นะครับอยากรู้ว่าเก่งไหมให้ถามบาซ่านะครับ <laughs> เก่งเก่งนะครับตัวนี้เป็นตัวรุกนะแล้วก็ตูรามนะครับมาคัสตูรามนี่เก่งมากแข็งปักตัวใหญ่มงดีนะครับทรงแบบลูกากูมีความเร็วนะครับตัวนี้ ดีนะครับในแพ็คเนี่ยพวกนี้คุ้มๆไอ้ตัวนี้ก็ดีนะชาโนกูนี่ตัวจ่ายบอลชั้นเลิศเลยนะครับสำหรับปัจจุบันก็แทงช่องทะลุทะลวงดีนะครับ ก็นักเตะคุ้มไหมคุ้มนะสำหรับผมว่าทีมนี้นักเตะดีเลยนะครับ ก็โค้ชตัวนี้โอเค ต่อไปนะครับมาดูทางด้านของอะไรเนี่ย กัสเปรินีนะครับผมไม่รู้จักด้วยนะโค้ชคนนี้ คุมของอตาลันตาเนาะ สไตล์โค้ชตัวนี้นะครับเป็น quick counter แล้วก็ long ball counter เป็นโค้ชที่เอาไว้แก้แผนได้แก้เกมได้แต่ว่าเป็น booster เดียวนะครับในราคา500ทองคุ้มไหมสำหรับใครที่ชอบเล่นแบบปรับเทคนิคแก้เทคนิคก็คุ้มสำหรับเขานะแล้วก็ booster เป็น physical contact คือเพิ่มความแข็งแกร่งนะสำหรับผมผมมองว่า พอเราเล่นจริงๆเราก็เล่นแค่สไตล์เดียวอยู่แล้วนะครับเราไม่ค่อยเปลี่ยนในเกมอยู่แล้วเพราะว่า Quick Counter กับ Long Ball Counter นี่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะสำหรับผมนะก็ เกมรุกบางทีเราอาจจะถนัดแผนใดแผนหนึ่งไปแล้วก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนาะเพราะว่าตัวนี้ เก็บก็ได้ข้ามก็ได้ครับสำหรับผม แนะนำว่างั้นนะครับแต่ผมเก็บไปแล้วยังไม่ได้รีวิวนะครับ <laughs> ก็ มันไม่ถูกใจผมอะนะก็เลย สำหรับผมให้ว่าดีแล้วกันนะครับไม่ถึงกับคุ้มมากนะครับดีนะครับดีใช้ได้นะครับ ก็แค่ในราคา500นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ส่วนโค้ชนอร์เวย์นะครับ นอร์เวย์ตัวนี้นะครับ โซบัคเคนนะครับโค้ชตัวนี้นะครับผมเป็นสไตล์เอาไวนะครับเอาไวเป็นหลักเนาะก็เป็นโค้ชของทีมชาตินอร์เวย์ มาดู booster นะครับเป็น heading กับ physical contact นะครับโค้ชตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ มาหลังไอ้แจนโคเลอร์นะครับตัวเปิดมงไอ้2 เมตร 3นะครับคือ มันทำมาเพื่อสายเปิดมงนะสำหรับโค้ชตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะดักทางง่ายนะครับเป็นโค้ชที่ออกด้านข้างแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งกับลูกมงใช่ไหมตัวนี้มันสำหรับสายเปิดมงโดยเฉพาะถ้าเราเจอปั๊บเราก็ man marking ตัวเปิดเขาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอคนที่ เล่นเปิดมงเก่งๆแบบว่าไม่ได้ขึ้นทางใดทางหนึ่งนะขึ้น2ทางเล่นแบ็กเติมเล่นปีกเปิดอะไรเงี้ยอันเนี้ยคนแบบเนี้ยจะน่ากลัวนะครับไอคนที่เบ้ขวาเบ้ซ้ายมาเงี้ยไม่ค่อยน่ากลัวเพราะดักง่ายนะครับ สำหรับโค้ชตัวนี้นะความคุ้มค่านะครับในการที่ได้แพ็คมาด้วยนะมีฮาแลนด์เนาะฮาแลนด์ก็เปิดโหม่งได้โซรัสก็เปิดโหม่งได้นะครับนักเตะในทีมเขาเปิดโหม่งได้ทุกตัวเลยนะครับก็คือแบบ ให้โค้ชมาพร้อมนักเตะที่ใช้งานได้โอ้โหโคตรเกรียนแผนนี้นะครับใครที่ชอบเล่นสายเปิดโหม่งผมมองว่าแผนนี้คุ้มนะครับแต่ว่าใน meta ปัจจุบันนะครับเปิดโหม่งมันจะโดน nerf ไปนะครับค่อนข้างที่จะ เล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่าเปิดไม่ค่อยตรงแล้วก็ ตัวโหม่งมันเหมือนจะโดนสกัดได้ด้วยความที่กองหลังสมัยใหม่มันมี skill air forward นะครับมีความตัวสูงแล้วก็มีการโดดที่เร็วกว่านะครับก็ถึงบอลก่อนนะครับก็ สำหรับผมให้ดีแล้วกันนะครับดีอยู่ในระดับดีนะครับโค้ชตัวนี้นะครับมันเฉพาะทางไปหน่อยมันออกไปสายเปิดโหม่งโดยเฉพาะนะครับถ้าเราไม่ได้สายเปิดโหม่งเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับนักเตะที่ให้มาในแผนในโค้ชนี้นะครับเนี่ยโซรอสนะครับ195นะครับแม่งเปิดโหม่งชัดๆนะครับไอตัวนี้อยู่ แอตมาดริดนะครับโอ้โหคือเปิดโหม่งหัวปูดนะครับเนี่ย heading ดีมีความเร็วนะทรงฮาแลนด์เลยนะครับและอีกตัวคือฮาแลนด์994บ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงเปิดโหม่งยับๆเลยเนี่ยรั่วเลยนะครับ มันมาพร้อมคู่มือนะครับโค้ชนี้มาพร้อมกับนักเตะที่ใช้งานได้นะครับ ดูดิโอ้โห ตัวใหญ่ตัวสูง2ตัวข้างหน้าเป้าเอามาคู่กันแล้วก็เอา ตัวในนักในทีมนะมาเปิดโหม่งนะครับโอ้โหไอ้บ๊อบนี่ก็ ดาวรุ่งของไอแมสซี่นะครับก็ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ในเกมนะในเกมนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็นักเตะนะผมเอาโขกองหน้า2ตัวกองกลางอย่าง โอเดกาด แจ๋วเลยนะครับตัวนี้แทงช่องดีนะครับทรงแบบ The Boy เลยจ่ายบอลดีนะครับก็แล้วแต่ชอบนะผมว่าสำหรับแพ็คนี้นะถ้าเกิดความคุ้มค่าผมให้คุ้มนะครับเพราะว่า มันได้นักเตะที่สามารถเข้ากับแผนได้เลยนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับโค้ชตัวนี้นะครับโซบาเก้นะครับโซบากี้หรือโซบาเคนนะครับโซบาเคน ก็ ให้คุ้มนะมัน1,500ทองนะครับก็ได้นักเตะด้วยนะครับส่วนโยนคราฟนะครับ โจฮันคราฟสำหรับผมนะครับผมเป็นสาย possession game นะครับ2 boost นะครับเดี๋ยวมาดู booster เขาก่อน tight possession กับ jump นะครับ ก็คือ สำหรับผมนะ booster 2อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ แยกกันไปหน่อย มันไม่ค่อยไปทางเดียวกันนะครับสำหรับ jumping นี่จะออกแนวกองหน้าสายเปิดโหม่งตัวใหญ่ๆโดดสูงๆกองหลังโดดสูงๆแต่ว่ามี tight possession เลี้ยงบอลมา มันค่อนข้างไม่สอดคล้องกันเพราะว่าถ้าเราเล่นกองหน้าเปิดโหม่งเราจะไม่อัพเลี้ยงบอลเราจะไปอัพเปิดโหม่งกระโดดแข็งแกร่งใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันมาเป็น tight possession โค้ชตัวนี้ boost 2อันแม่งค่อนข้างแยกทางกันไว้ด้วยมันก็สำหรับความคุ้มค่าผมนะผมว่ามันแอบเล่นยากไปหน่อยนะครับสำหรับ possession game ใน patch นี้นะครับมันก็เล่นได้แต่ว่า booster ไม่สวยนะครับความคุ้มผมว่า500เองอ่ะมันถ้าเกิดว่าใครที่เติมเปิด Epic บ่อยๆหรือมีทองเยอะสำหรับไม่ใช่สายฟรีนะ มันก็คุ้มแหละมันก็เปิดไว้แบบเก็บไว้สะสมได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เอานะเพราะว่า มันมีเยอะแล้วสไตล์เนี้ย possession นะครับของวันนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะครับก็เป็นสไตล์ possession เหมือนกัน booster ก็คล้ายๆกันด้วยนะครับก็ยังของเขายังเป็นในทางเดียวกันแบบกองหลังได้ใช้กองกลางรับได้ใช้อะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับผมนะครับโจนครับผมให้ พอใช้นะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมมันก็ราคาแค่500อ่ะมันก็โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่า ถามว่ามีตัวที่ดีกว่านี้ไหมนะครับมีแน่นอนครับมีดีกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะว่า boost ไม่สวยสไตล์ possession คนไม่ค่อยเล่นนะครับต่อบอลเล่นต่อบอลยากนะครับโยนครับสำหรับผมก็พอใช้นะครับถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มสำหรับคนมีตังค์แล้วกันสำหรับคนที่ทองน้อยๆก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่า booster ไม่สวยนะครับผ่านได้ผ่านครับส่วนตัวนี้นะครับตัวที่เข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะครับแฟรนซ์เบเคนบาวเออร์นะครับตัวนี้คุ้มไหมโอ้ผมให้เลยว่าโคตรโคตรคุ้มอ่ะ คือจะออกไปหยาบแล้วแบบคุ้มจัดแบบโคตรพ่อโคตรแม่อะไรอย่างงี้นะครับผมขออภัยด้วยคำหยาบนะครับก็คือมันคุ้มจริงๆคุ้มเกินคุ้มนะครับสำหรับโค้ชเบเคนบาวเออร์นะครับ long ball นะครับเป็นสไตล์เดียวคล้ายๆกับ long ball counter แต่ด้วยแค่เกมรับนิดหน่อยที่มันต่างกันนะครับการยืนตำแหน่งของเกมรับมันต่างกันนิดหน่อยแล้วก็กองกลางอาจจะดูสูงสูงกว่านิดหนึ่งนะครับก็คุ้มไหมดู booster สวยนะครับ kicking power แล้วก็ finishing นะครับ สวยนะครับยิงแรงยิงไกลเนี่ยคือเหมาะสำหรับกองหน้าสุดๆนะครับกองกลางก็ดีนะครับกองหน้าก็ดีกลางรุกก็ดีคือแบบ มันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับเล่นง่ายด้วยนะครับ long ball counter patch นี้นะครับหรือว่าจะเป็น long ball เหมือนกันเป๊ะนะครับไม่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับสำหรับ long ball กับ long ball counter นะครับ สำหรับใครที่มีงบแค่500นะครับ จัดเลยครับเบคเคนบาวเออร์นะครับจัดเลยถ้าไม่มีถึง 1,500 ไปเอาอินซากิเบคเคนบาวเออร์ตอบโจทย์สุดๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับถูกดี ใช้งานง่ายครับแล้ว booster สวยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบคเคนบาวเออร์เนาะให้ผมให้โคตรคุ้มนะครับอย่างตัวอื่นผมให้คุ้มเฉยๆแต่อันนี้โคตรคุ้มทุกคน โคตรคุ้มนะฟังอีกทีหนึ่งโคตรคุ้มนะครับสำหรับเบคเคนบาวเออร์นะครับแค่500ทองคุ้มมากนะครับตัวนี้จัดเลยครับถ้ามีตังค์นะครับต่อให้เราไม่ค่อยเล่นจัดไว้เถอะเก็บไว้เถอะ สักวันหนึ่งได้เล่นแน่นะครับสำหรับที่มาใหม่วันนี้อีก3ตัวนะครับผมจะดูไปพร้อมกับทุกคนเลยนะผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากแล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นด้วยนะครับเอาแค่ อธิบายเนื้อแผนคร่าวๆก่อนแล้วกัน เรียกว่าอะไรอธิบายแค่ในที่เห็นในด้วยตาคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับ สำหรับ Patrick Kluivert นะครับ Kluivert ตัวนี้นะครับเป็นสไตล์ possession เป็นหลักนะครับ booster ของเขาก็มีเป็น low pass แล้วก็ defensive awareness นะครับ เอ้ยไม่ใช่ defensive engagement นะครับ มันเป็นการอ่านเกม มันเป็นการอ่านเกมรับนะครับสำหรับ defensive engagement นะครับ ก็ สำหรับผมนะผมว่ามันเหมาะกับกองกลางนะครับมันเป็น booster ที่เหมาะสำหรับกองกลางเป็นหลักนะพวกกลางรับพวกกลาง orchestrator นะพวกกลางที่แบบว่าสายไฮบริดเนาะเล่นรุกเล่นรับได้ box to box อะไรอย่างนี้นะผมว่า มันเหมาะไปทางกองกลาง ก็สำหรับผมผมมองว่า possession เกมนี้ก็ยังเป็นสไตล์ที่คนเล่นน้อยแล้วก็เล่นยากนะครับสำหรับใครที่เล่นเป็นนี่คือคนที่ใจเย็นนะเพราะว่ามันต้องต่อบอลขึ้นลงขึ้นลงแบบ ต่อไปต่อมาแบบติกกี้ตาก้านะครับผมไม่ค่อยชอบนะครับแล้วสไตล์บอลสมัยนี้นะครับต้องเล่นบอลเร็วนะครับสวนกลับได้สวนแทงช่องหายอะไรอย่างนี้มาต่อบอลทีละเปาะทีละเปาะโดนสวนหายเหมือนกันนะแล้วเกมรับก็พวกสไตล์ possession นี่มันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับก็สำหรับผมนะครับผมมองว่า booster ก็ยังไปแนวคนละทางกันอยู่ดีนะครับไม่ค่อยคุ้ม booster ไม่สวยนะครับรอตัวใหม่เลยครับแต่มันมีอีกขนาดโยนครับยังมาแล้วอ่ะสไตล์ possession นะตัวอื่นทำไมจะมาไม่ได้นะครับรอไปเถอะผมว่าเผลอๆชาบี้ไอไม่ใช่เลย ไม่ใช่ชาบี้สิต้องเป็นฟริกส์ของบาซ่านะครับมาเป็นสไตล์ possession อีกเชื่อผมไหม อาจจะมาสไตล์ possession อีกนะครับสำหรับฟริกนะครับผมก็แนะนำว่าตัวนี้ผ่านได้ดีกว่านะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่ค่อยคุ้มนะครับผ่านได้เนาะสำหรับพาสิกไคเวิร์ดนะครับ เดี๋ยวนี้ possession ไม่ค่อยสวยนะครับตัวนี้นะครับผมของ โค้ชของเบลเยียมนะครับ รูดี้กาเซียนะครับตัวนี้ผมแอบมองคร่าวๆผมแอบมองว่าตัวนี้เหมือนจะดีนะครับ เหมือนจะคุ้มนะครับในทางด้านของ booster สวยด้วยนะครับมีเป็น attacking awareness นะครับตัวนี้จะเพิ่มการหาพื้นที่หรือว่าการเล่นเกมรุกนะครับบวก1นะครับแล้วก็ ball control นะครับกองหน้าที่หาช่องดีแล้วมี ball control นะครับมันไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าหลายๆตัวมันก็เราก็พยายามอัพให้มันมี ball control เยอะเพื่อให้มันไปกับบอลดีนะครับ ball control นี่คืออะไร เวลาเราเลี้ยงบอลนะครับ จังหวะการจับบอลมันจะ control บอลง่ายบอลมันจะติดเท้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น dribbling เนี่ยเราจะวิ่งด้วยความเร็วที่ไปกับบอลอ่ะดี dribbling นี่จะช่วยให้ไปกับบอลได้ดีนะครับ แล้วก็ tight possession เนี่ยก็จะเลี้ยงบอลในความเร็วต่ำที่ดีนะครับ ก็จะแบบประมาณว่าเลี้ยงแบบไม่กด speed ดีนะ tight possession นะครับสำหรับ ball control นี่คือการเลี้ยงเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักหลบแบบอะไรพวกนี้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น dribbling นะที่ผมบอกก็คือไปกับบอลได้ดีนะประมาณนี้เนาะก็สำหรับ attack awareness นะครับ attacking awareness นี่ก็คือการหาช่องเนาะก็สำหรับผมว่า quick counter มันโอเคมากนะครับ มันดีนะก็มีทางด้านของ ball control ที่ดีก็ทำให้การเล่นบอลแบบกับเท้าได้ดีมากๆนะครับ ก็คุ้มนะสำหรับผม ผมมองว่าตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็นักเตะในทีมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับ patch ปัจจุบันอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับเดอบรอยน์ก็ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูนักเตะกันก่อนนะครับ มีเดอบรอยน์นะครับเดอบรอยน์ดีกูตัวเหนียวแน่นอนนะครับไอ้สูงเกือบ2เมตรเนี่ยนะครับผมอยากได้อยู่เหมือนกันคิดว่าน่าจะเอาโค้ชตัวนี้เพื่อจะเอากูตัวด้วยนะครับเดอบรอยน์กูตัวนะครับทอสซาก็ใช้ได้นะครับโอ้โหจิมมี่โดกูนี่ยังกับ นักวิ่งนะครับวิ่งเร็วมากนะครับ ตัวอื่นก็พอจะได้นะโอ้ยไอตัวนี้แจ๋วเลยเนี่ยตัวเนี้ยเห็นบอกว่าเป็นกลางรับค่อนข้าง bug feel คล้ายๆกับไอซากาเลียนะครับ ตัวนี้เนาะ โอนาน่านะครับโอนาน่าอีกแล้วอ่ะทำไมไม่ค่อยถูกกับชื่อนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยชอบชื่อนี้โอ้เป็น anchorman ด้วยนะ สูงด้วยนะครับสูงแล้วก็ มีความเร็วนะตัวนี้นะมีความเร็วนะครับ ความแข็งแกร่งโอ้ความแข็งแกร่งก็มีนะครับวันนี้ก็จะยังไม่อัพนะตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับมีตัวน่าสนใจนะครับโอนาน่านะเอามาเล่น defense รับแบ็ก กลางรับนะครับจิมมี่โดกูเร็วคล่องนะครับไอ ดีอะไรเนี่ยดีเคเรตนะครับใครวะแม่งมันคุ้นๆชื่ออยู่มันจะเป็นตัวของ เอซีมิลานเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ไม่รู้ย้ายไปอยู่ไหนแล้วมั้งครับน่าจะไปอยู่แอตแลนตานะครับ เควินเดอบอยคุ้มกูตัวคุ้มนะครับลูกากูก็ใช้ได้นะครับก็เปิดมงได้ตัวใหญ่แข็งนะครับแต่หาช่องคงไม่นะครับส่วนโค้ชคุ้มไหมโค้ชคุ้มนะครับผม booster สวยดีนะครับตัวนี้ booster ใช้ได้นะครับสำหรับผมให้คุ้มนะครับสำหรับไอ้ลูดี้กาเซียนะครับโอเคเลยนะครับแพ็คนี้ 1,500 นะครับนักเตะใช้งานได้โค้ชดีนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับ ส่วนแพ็คสุดท้ายนะครับอิตาลีของเรานะครับผมเป็นทางด้านของสเปรตินะครับสเปรตินี่เป็น long ball counter นะครับโอ้โหเป็นสไตล์ยอดฮิตเลยนะครับถามว่าสู้ ทางด้านของอินซากิได้ไหมนะครับไปดู booster กันก่อน Defense Awareness ครับ แล้วมาทางด้านของ Stamina บวกอึดบวกอ่านเกมรับนะครับ คือมันเป็นสายสวนกลับ ก็จริงนะแต่ว่า โค้ชอิตาลีนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนอิตาลีในสมัยแชมป์ แมตช์ชิงแชมป์โลกชิงยูโรป้าหรือว่าจะ ไหนๆก็แล้วแต่อิตาลีนี่จะขึ้นชื่อเกมรับอยู่แล้วนะครับจะมาเป็นแนวแบบ booster เกมรับก็ไม่แปลกบางทีอาจจะเขาอาจแบบคนเราอาจจะอยากเล่นโค้ชสไตล์รับแน่นมั่งก็ได้นะเพื่อเน้นเกมรับแล้วก็สวนกลับแบบ long ball counter นะครับตัวนี้นะครับก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมรับหลัง 5 หลัง 3 พวกที่ต้องใช้การเล่นเกมรับเยอะๆ การเล่นในเกมจริงๆอาจจะเกมรับอาจจะดูดีกว่า long ball ของ อินซากิก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับแต่เกมรุกอาจจะไม่ดีเท่าอะไรประมาณนี้นะอาจจะแบบมีความรู้สึกนิดหน่อยที่แบบด้วยชื่อชั้นของโค้ชหรือจะเป็น AI ของเกมอะไรเงี้ยแบบ feel คล้ายๆแบบเหมือนนักเตะตัวเดียวกันสไตล์เดียวกันแต่เวลาเล่นทำไมตัวนี้คมกว่าตัวนี้โหดกว่าอะไรเงี้ยแบบประมาณว่า AI มันแยกกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ feel นั้นนะสำหรับผมคิดว่าประมาณนั้นใครที่แบบว่า อยากได้โค้ชเกมรับนะครับแนะนำให้ลองดูนะครับเซเบรตินะครับผมก็ เป็นโค้ชสายรับสวนกลับเนาะก็อาจจะแน่นมากจริงๆผมคิดว่าเกมรับนี่น่าจะแน่นมากๆนะครับ ก็นักเตะที่ให้มานะครับมีดิมาโคตัวนี้น่าจะเป็นออกเป็นสายเปิดโหม่งนะครับประตูนะครับดอนนารุม่านี่เหนียวจัดเลยนะเข้าชิงแล้วนะครับตัวนี้ มอยเซคีนนะครับมอยเซคีนนี่ก็เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งออกจากแนว meta มาก่อนด้วยนะครับสำหรับผมที่ผมเคยใช้นะเคยเป็นลูกรักผมนะมอยเซคีนนะครับ ตัวอื่นๆเหรอไอ้นี่ ตัวนี้ Anchorman ไหม Box to Box ว่ะตัวนารีนะครับตัวนารีก็เก่งนะครับถ้าเป็น Anchor ก็น่าจะดีนะครับ กองหลังก็ใช้ได้นะแต่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เลยนะครับ แบ็คนี่ยิ่งหนักเลย ลูก้าลูกเกอร์อะไรเนี่ยไม่รู้จักนะครับ นักเตะผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับสำหรับนักเตะไม่ค่อยดีนะครับถ้าเทียบกับแพ็คเบลเยียมผมว่าเบลเยียมนักเตะดีกว่าแต่ว่าตัวโค้ชนะครับบูเตอร์นี่จะออกไปแนวเกมรับนะถ้าเกิดว่าเราชอบเล่นสายเกมรับผมก็แนะนำให้ เล่นโค้ชตัวนี้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆเถอะถ้าเกิดเทียบกันกับอินซากินะผมว่าคนเลือกอินซากิมากกว่านะเพราะบูเตอร์มันออกไปเกมรุกนะครับยังไงสวนกลับมันก็ต้องอยากให้เกมรุกมันโหดใช่ไหมนะครับก็คิดว่า ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีอินซากิอยู่แล้วข้ามได้นะครับถ้าไม่ได้อยากได้แพ็ค โค้ชเกมรับนะครับก็ แนะนำประมาณนี้เนาะแต่ผมจะจัดอันดับนะครับว่าตัวไหนเป็นผมให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับผมนะครับผมยกให้อินซากินะครับเป็นโค้ชอันดับหนึ่ง นะครับเล่นง่าย รับแน่นนะครับอินซากิให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนอันดับ2ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับผมยกให้เป็นเบคเคนบาวเออร์นะครับเบคเคนบาวเออร์นะครับ booster สวยเล่นคล้ายๆกันกับอินซากิแต่ว่าเกมรับอาจจะดูหลวมกว่านิดหน่อยนะครับแต่เกมรุกก็ สูสีกันเลยนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ผมให้เป็นอันดับ2นะครับส่วนอันดับที่3นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับอันดับที่3นะครับในแพ็คนี้นะไม่เกี่ยวกับตัวที่มาแล้วนะครับแต่แพ็คนี้นะครับผมยกให้เป็นทางด้านของโค้ชเบเจียมนะครับโค้ชเบเจียมนี่ผมจะให้ลูดี้กาเซียนะครับเพราะว่า booster สวยและเป็น quick counter นะเป็นสไตล์ที่คนนิยมเล่นกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ แจ๋วนะครับใช้ได้นะครับเป็นอันดับ3ไปนะครับส่วนอันดับ4นะครับ อันดับ4ผมว่า long ball counter อิตาลีนี่ก็น่าจะใช้ได้นะผมจะให้มันเนี่ยอันดับ4เนี่ยสูสีระหว่างอิตาลีกับ ตัวเนี้ยนะครับตัวนอร์เวย์เนี่ยนะครับตัวโซบัคเคนเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันเป็นสายเปิดโหม่งที่แบบ มันเฉพาะทางเลยจริงๆนะมันแบบ booster ก็ตรงแล้วก็เปิดโหม่งด้วยออกด้านข้างนะครับกับโค้ชอิตาลีนะครับเป็นแบบสวนกลับเกมรับนะครับก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ4 5ผมเลือกให้อิตาลี4แล้วกันแล้วก็ให้โซบาเคนเป็น5นะครับส่วน6เนี่ย3ตัวนี้เนาะผมเลือกให้ ผมให้โยนครับเป็นอันดับสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อน Jumping Thai Position นะครับ Jumping Thai Position อันนี้มันยัง2 boost เนี่ยมันแก้เกมได้นะครับ ไอ้มัน2สไตล์มันเอาไปแก้เกมได้ตัวนี้ผมให้เป็นอันดับ6แล้วกันนะครับแล้วก็ ไคเวิร์ดนะครับ ไคเวิร์ดผมให้เป็นอันดับ7เพราะว่า booster ดีกว่านะครับ booster ค่อนข้างที่จะ ไปด้วยกันได้นะครับ booster ใช้ได้อยู่ booster ดีกว่าโยนครับส่วนโยนครับผมให้เป็นอันดับสุดท้ายในแพ็คนี้นะเป็นอันดับ8นะครับก็ถ้าเรียงกันนะครับผมอินซากิ1นะครับเบคเคนบาเออร์2ครับ แล้วก็เบลเยียม3ครับ นอร์เวย์4อิตาลี5นะครับ ไอ ไอ้นี่นะครับผม กัสเปรินีนะครับ 6 แล้วก็ไคเวอร์7แล้วก็จบที่โยนครับ8นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ชที่ผมจะแนะนำให้ซื้อสำหรับแพ็คนะครับก็ ชอบตัวไหนเป็นหลักหรือว่าใช้ตัวไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตัวไหนดีที่สุดสำหรับเราเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำกันคร่าวๆเนาะก็มันก็นานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคผมถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยในกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันครับผม
DJ Beast.